คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับท่านผู้ชมเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมาแล้วนะครับคู่โต๊ดบน คู่โต๊ดบนนะครับงวดนี้ให้หลักสามนะครับ เน้นหลักสามนะครับสามหนึ่ง สามเก้า สามหนึ่ง สามเก้า สามหนึ่ง สามเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคู่โต๊ดบนชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยสัญจร ฟันเลข เบิ้ลเน้นนะครับ แอดเบสพารวยนะครับ ให้มานะครับสองตัวนะครับเน้นนะครับ ห้าห้า เก้าเก้า สองสอง เจ็ดเจ็ด หกหก หลักแปดนะครับสามตัวนะครับแปดห้าห้า แปดเจ็ดเจ็ด แปดเก้าเก้า แปดหกหก แปดสองสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเบสพารวยหวยสัญจรฝันเลขเบิ้ลเน้นชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับยังอยู่กับเบสพารวยนะครับ ฟันธงวัดใจเม็ดเดียวนะครับ สามตัวให้มานะครับเน้นนะครับแอดเบสพารวยนะครับ เน้นสามตัวนะครับ เก้าหกเก้า เน้นหนักนะครับเก้าห้าเก้า เน้นนะครับหกเก้าหก สองตัวเน้นนะครับ หกหก เน้นนะครับเก้าหกเน้นนะครับห้าเก้า เน้นนะครับเก้าเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเบสพารวยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับยังอยู่กับ แอดเบสพารวยนะครับวัดใจล่างฟันเม็ดเดียวนะครับ วัดใจล่างฟันเม็ดเดียวนะครับแอดเบสพารวยนะครับ อัดหนักนะครับห้าเจ็ดอัดหนักห้าเจ็ดเน้นเน้นห้าหก ตัวกันนะครับเน้นนะครับเน้นห้าแปด ห้าหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเทพ แอดเทพนะครับงวดนี้สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชมสามตัวให้มานะครับหกห้าเก้า ห้าสองหก สี่เจ็ดหก ห้าเจ็ดเก้านะครับสองตัวนะครับ ห้าเก้า สองหก เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่หก หกแปด สองตัวอีกรอบนะครับห้าเก้า สองหก เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่หก หกแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเทพนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ทำนายฝันนะครับฝันเห็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ฝันเห็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ให้มานะครับให้หลักแปด หลักหกหลักสอง ให้หลักแปดหลักหกหลักสองให้หลักแปดหลักหกหลักสองนะครับ ตัดสองตัวเล่นด้วยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับมันมันเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะครับกราบสวัสดีครับ